คุณเกิดปีมะโรงหรือเปล่า มาดูกันว่าคุณมีนิสัยแบบไหน และปีนี้ดวงของคุณเป็นยังไงบ้าง คนเกิดปีมะโรงเต็มไปด้วยพลัง อำนาจ และเสน่ห์ที่ไม่เหมือนใคร คุณมีความมั่นใจ กล้าหาญ และมักเป็นผู้นำ แต่บางครั้งก็อาจดื้อรั้นและเชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไป ดวงชะตาปีนี้ คนปีมะโรงจะเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลย ด้านโชคลาภ เป็นปีแห่งโอกาสทอง มีโชคลาภจากการเสี่ยงดวงและธุรกิจ ด้านความรัก เสน่ห์แรง แต่ต้องระวังอารมณ์ร้อนในความสัมพันธ์ ด้านการงาน โอกาสก้าวหน้าเปิดกว้าง ถ้ากล้าลุยความสำเร็จรออยู่ อัญมณีเสริมดวง อยากเสริมพลังและดวงให้เฮง ต้องพึ่งพลังของอัญมณีเหล่านี้ อเมทิส เสริมสติปัญญา ลดความเครียด และเพิ่มโชคลาภ ซิทริน ดึงดูดความมั่งคั่ง เสริมพลังบวก เป็นยังไงบ้าง ตรงกับตัวคุณไหม คอมเมนต์บอกกันหน่อย แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามเพื่อดูปีนักษัตรอื่นๆด้วยนะ